สำหรับภาคเช้านะครับ พระครูปลัดพันนิติ นิติพันโทเจ้าวาดวัดพระธรรมกายฟลอริดา ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรม รวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เมื่อถึงเวลาสว่างครับเข้าสู่พิธีกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และพิธีกล่าวเปิดงานทอดกฐินสามัคคีวัดพระธรรมกายปาล์มบีชครับ โดยประธานนำกล่าวภาคภาษาบาลีคือกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสัน และประธานนำกล่าวคำถวายในภาคภาษาอังกฤษ คือกัลยาณมิตรหลุยส์เกรสัน จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายทิพยบุปผามาลา โดยกัลยาณมิตรทองสายรัชพงศ์กัลยาณมิตรอุ่นจิตรุธีรศิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรนทีตั้งพิสุทธิพงษานำกล่าวคำอธิษฐานจิต พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ คือกัลยาณมิตรประเสริฐแสงทองกัลยาณมิตรประภาพรคาลเดรอนกัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นทุกท่านเข้าสู่พิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยการเป็นผู้ให้ เกิดทานามัยนะครับบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการให้ทาน จากนั้นภาคบ่ายคณะท่านประธานตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยในครั้งนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับในการกล่าวคำถวายผ้ากฐิน คือกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันกัลยาณมิตรโจนาธานเกรสันกัลยาณมิตรชลิตวันเกรสันครับเป็นประธาน หลังจากนั้นได้เข้าสู่พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยร่วมบุญกฐินของคณะท่านประธานเอก ประธานรอง และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน มีการรวมกันทำความดีของน้องๆเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ที่ได้พร้อมใจกัน ทำความดีตามแบบอย่างของผู้มีบุญ ผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ปลูกฝังวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามให้กับเขาเหล่านั้น จากนั้นท่านประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทครับท่านประธานกฐินกล่าวขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานและถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณวัดพระธรรมกายปาล์มบีชสหรัฐอเมริกาครับ